ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ชาบูครับ ครับผม
หนูมาขอสมัครงานจ้ะ
สมัครงานตำแหน่งอะไรครับ
อายุเหรอคะ
ตำแหน่งอะไรครับ
หนูอยู่สระบุรีค่ะ อำเภอเสาไห้บ้านยางค่ะ
ตำแหน่งอะไรครับ
ฮะ
สมัครตำแหน่งอะไรพี่
มาสมัครล้างจานค่ะ
หรออายุเท่าไหร่ครับ
อายุ27แล้วค่ะ
27หรอ
รับไหมคะหนูรับที่เป็นเน็ตไอดอลดังๆอะที่สมัยที่ร้องเพลงอะ
เฮ้ย ใครหนูเหรอ
หนูรับค่ะ
อะไรนะพี่
หนูรับมาสมัครงานล้างจานจ้ะ
พี่อยู่แถวไหนเนี่ย
หนูอยู่ บ้านยางเสาไห้สระบุรีค่ะ
อ๋อ
รับไหมคะ
ลองเข้ามาดูครับลองเข้ามาคุยกันก่อนครับไม่ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเลย
เออนานกลางวันหรือนานกลางคืนคะ
กลางวันครับ
กลางวันเลิกกี่โมงคะ
มาคุยกันครับมาคุยกันดีกว่าจะได้บอก
อยู่ที่ไหนคะ
พี่สมัครงานที่ไหนครับ
หนูอยู่สระบุรีอำเภอเสาไห้อะ
ไม่พี่สมัครงานที่ไหนอะพี่ถามผมอยู่ไหนพี่สมัครงานที่ไหนเนี่ย
เออ ตรงไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนก็ได้พี่แล้วพี่ลองดูข้อมูลดูนะแล้วพี่ลองเข้ามาดูนะครับโอเค
ต้องเข้าไปดูที่ร้านใช่ไหม
จ้าสวัสดีครับ พี่ดูข้อมูลสมัครงานมาจากไหนครับพี่
หนูเอามาจากในเน็ตค่ะ หาในเน็ต
ตามนั้นเลยพี่ตามนั้นเลยนะพี่ลองดูนะถ้าพี่เข้ามาสมัครพี่ก็เข้ามาได้เลยโทรหาผมแล้วกันว่าพี่จะเข้ามาวันไหน นะครับ ครับโอเค
อ๋อได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ